สวัสดีครับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแนวแก้ฮ้อนครับผม ไอติมโบราณครับพ่อค้าแท่งละสิบบาทสิบบาทสิบบาทครับผม แซ่บๆนำกันครับ พ่อพ่อค้าเด้อเบิ่งพ่อค้าเอ้ยพ่อค้า พ่อค้าจอดเฮือนนี่ได้เป็นร้อยพุ่นเด้นี่
เวลาฉันก็มาแทมเลยนะพ่อค้าเนี่ย
พ่อค้าเขาขี่ไปฮ้อนๆแล้วก็สิไหลกิ๊บไปสิลักไม้น่ะเนาะแล้วฮ้อนด้วยกันแล้วก็กินด้วยกัน
ไม่ได้กินนานมากเลย
เจ้ามาจะทำเลยเจ้ามา
ไอติมโบราณครับไอติมโบราณ
เจ้ามาจะทำเท่าเทนเมื่อ เจ้าจะเท่าเทนเจ้าจะเข้าบ้าน
<laughs>
แม่นผมย่านรถบ่บิดงวด
เจ้าเพื่อละ ว่าจะหวดรถเจ้าค่อยกับคือกัน
ระวังเอาเด้อครับเด้อช่วงนี้หายแล้วเดี๋ยวโควิดนี่ครับเบิ่งไอติมโบราณครับบ่ได้กินโดนแล้วเด้ครับเกือบยี่สิบปีเลยครับบ่ได้กินไอติมอันนี้ครับ
ไปแล้วยังไงก็ไม่ต้องไป
สตรอเบอรี่
เข้า
คือมีกินทุเรียนมานำบัดนี้พี่น้อง
แม่บ้านเขาห้ามเขาเข้าบ้าน
สงสัยว่างไว้กินไก่กินทุเรียน
ก็อยู่เบิดแล้ว
ป๊าดโถใกล้สิเบิดแล้ว
เอ้ยมันมืดเลยนะเอ้ย
เบิ่งผู้เบิ่งผู้เบิ่งผู้สาวกินไอติม เบิ่งผู้เบิ่งเด็กน้อยกินไอติมเบิ่งผู้เฒ่ากินไอติมบัดนี้เคี้ยวหมากอยู่กับคายคำหมากบัดนี้ผู้เฒ่า <laughs>
มีหมด
อ่า
เบิ่งแล้วลุงเจ้าก็เห็นค่อยละบาทนี่
เอ็มเอ็มเอ็ม ครับครับ อืมครับพี่น้องครับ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 
น้ำก็ทั้งเยอะไป เอ้ยลงไปก็เลิกมันแม่แม่พาไปเอ็นงานเขาหรอ เห็นหน้าเห็นตาเลย
ถึงหน้าตาจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นะครับ กินไอติม กันยังกินสตรอเบอรี่ สีแซมพูผม ครับ
อันนั้นพาม่วนขนาดนั้นนะ มึงบุญบ้านของมัน
หาเงินเข้าวัดซื้อดอกมือบุญก็ได้
เจ้ามาแล้วถ้าใครเลิกเลยเจ้าก็ต่อแล้วคอยนั่งเบิ่ง
หาเงินเข้าวัดหาเงินเข้าวัดเสียเล็กน้อย บาทสวรรค์
แต่ก็ไม่ออนมันไม่หมู่หมู่สองคนนั่นก็ไม่ออน ไม่ออนว่าเช้าถ้าแม่มืดได้หรอเขาพานั่งเบิ่งแต่เด็กน้อยเขาเต้นเนาะ
เอาไว้ครับนี่สักก้อนพี่น้อง
เป็นสาวเป็นบ่เคยลอกบ้านบ่เคยเต้นบุญ
ไอติมยั่วยั่ว
มีปีนี้นะ เมา
ถึงหน้าตาจะโหด
ไปต่อเห็นหลอกหมดลำหนึ่ง
แต่อยู่ในโหมดคิตตี้คิตตี้
อีกลำหนึ่ง
เอ้ยแต่ซักให้คนรักเรื่องมัน
ผู้ชายอ่อนโยน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากินยากพี่น้อง แทงละสิบบาทตะกี้ซื้อแทงละห้าบาท แทงละสามบาท จะละลายไว้ไว้ อากาศร้อนแห้งก็เลยกิน
บุรีก็น่ายำ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย